สวัสดีทุกคนกับช่อง Make MYDIEW จะบอกว่าการ reaction วันนี้เป็นอะไรที่แบบปลื้มปริ่มปลื้มปริ่มมาก เพราะวันนี้เป็นวันที่ลูกฉันสองวง วงหนึ่งเดบิวต์วันนี้เป็นครั้งแรกกับอีกวงหนึ่งเป็นการ comeback ครั้งที่สองของลูกฉันเธอ ซึ่งวงที่ comeback ครั้งที่สองก็คือวงนี้เลยเธอ ลูกฮันกอนกับลูกโดยอนฉัน
แล้ววงลูกอีกวงหนึ่งที่เดบิวต์วันนี้วันแรกเหมือนกันก็คือนี่เลยเธอข้างบนนี้เลยสามารถคลิกดูได้นะคะ
แต่ก่อนอื่นเราพูดถึงฮันกอนโดยอน comeback ครั้งสองของลูกฉันดีกว่า ค่ายได้บอกว่าการ comeback ครั้งนี้เป็นการ comeback ครั้งสุดท้ายของ unit HnD
เพราะตอนนี้ค่ายป๊อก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 หรือ MBK เนี่ย
ได้มีการเดบิวต์บอยแบนด์แล้วเธอก็คือเป็น MBK Boy
แต่ขอบอกก่อนเธอเป็นสิ่งที่แบบค้างคาใจฉันมาก
มันเหมือนตอนที่ทีอาราตอน comeback ตอนเพลง So Crazy อ่ะ อีกประมาณสักประมาณ 2 อาทิตย์อ่ะทีอาราจะ comeback แล้วอ่ะแต่ปล่อยภาพ teaser มาแค่นี้ แต่ในเดือนเดียวกันค่ายจะเดบิวต์น้องใหม่คือไดอา คอนเทนต์ไดอาคือขนาดนี้ แน่นมาก รูปแบบถี่ๆมาก
แต่ทีลาจะ comeback เนี่ยอีก2ที่จะ comeback แค่เนี้ย
เธอและครั้งนี้เหมือนกันเป๊ะเลยฮันกอนกับโดยอนจะ comeback เนี่ยอีก2อาทิตย์ข้างหน้าค่ายปล่อยภาพมาแค่เนี้ยข้อมูลแค่เนี้ยแต่ MBK Boy คนี่เยอะมาก คือค่ายมันผีอ่ะ แม้จะเปลี่ยนชื่อเป็นป๊อกทำให้ตัวเองดูดี ก็ยังผีอ่ะ ไม่รู้จะด่ายังไงเธอ
แต่บุมบะแค่เห็นภาพ teaser MBK Boy ก็คือบางคนตกซะแล้วนะเธอแค่ภาพนิ่งก็ตกซะแล้วแต่จะเป็นใครไว้เดี๋ยวตอนที่น้องๆ comeback เป็นวงแล้วเดี๋ยวเรามาพูดกันละกันแต่วันนี้เรากลับมาพูดถึงฮันกอนกับโดยอนดีกว่า
อย่างแรกก็เพิ่งจะนี่เลยเธอ unboxing ฮันกอนโดยอนไปก็คือ2บ้างนี้เลย ซึ่งสามารถกดลิงก์ได้ตามที่เราขึ้นข้างบนเลยนะเธอ และบวกกับเราเคย reaction น้องเพลงโซกับเพลง Good Night ไปคือคลิปนี้เลยเธอ สามารถกดดูย้อนหลังได้นะเธอ
จะบอกว่าคลิป reaction จะโหวกเวกโวยวายหน่อยก็คือแบบรักลูกอะเนาะ
งั้นวันนี้เรามาฟังเพลงใหม่ของฮันกอนโดยอนกระซิบเลยครั้งนี้ลูกโดยอนมีส่วนในการทำเพลงครั้งนี้ด้วยเธอตื่นเต้นมาก เรามาฟังเพลงใหม่ของฮันกอนโดยอนดีกว่าค่ะ โอ้ยลูกรัก โอ้ย คิดถึงมากเอาดีๆ โอ้ยยังไงเนี่ย เฮ้ย คือรู้ได้ spoil ไปแล้วเพลงครั้งเนี้ยจะไม่ได้หนักแน่นเท่ากับเหมือนเพลงตอน comeback และเพลงโซแต่จะเป็นเพลงที่ฟังสบายๆที่ลูกบอกนะ หล่อมากลูก ก็คือรู้เลยว่า MV เพลงนี้คือประหยัดงบเพราะว่าจะไปเดบิวต์บอยแบนด์แล้ว แม่ภาคภูมิใจเหลือเกิน เอาดีๆค่ายถึงค่ายจะผีเนี่ยแต่เลี้ยงลูกฉันดีใช่ไหมลูกฉันดูแบบอวบอิ่มทั้งคู่เลยเนี่ย
바라고 있을까 모두 그치고 나면
เฮ้ยเพลงแบบ feel แบบ
맘
ฟังสบายสบายอ่ะ
우산처럼 내 맘을 접겠지.
เสียงฮันกรคือ ดีอ่ะ มีความแหบเล็กๆแต่แบบ แหบเสน่ห์อ่ะ โอ้ยหล่อมากลูก
Oh, let me get away. 차마 확인하지 못한 네 맘. Oh, can I get away? 언젠가는 그쳐갈 테니. Oh, oh. 이 감정들마저 전부 말라가겠지. 너와 또
ลูกโดนี่คือโตมาอย่างมีคุณภาพมากอีกแล้วเนี่ย
기억해 우린 햇빛보다 이른 날씨 기다렸잖아 품 안에 감싸지게 손이 포개진 채 거리를 걷다 보면 우리 둘만의 햇살을 느낄 수 있었어. 어디로 갔어?
เพลงดีอ่ะ
잡은 손잡이가 허전한 것 같아. 분명 손이 하나 더 있었는데
คือเป็นเพลงแบบฟังสบายๆอ่ะแล้วยิ่งช่วงนี้ช่วงหน้าฝนอ่ะเพลงนี้เหมาะกับฟังตอนฝนตกมากอ่ะเธอ
더 크게 느껴져. 난 또 내 몸을 숨겨 널 마음속에 품어 그렇게 우산처
อยากจิ้มแก้มลูกมากอ่ะ
혼자서 잘 쓰지 못한 내가 익숙하게 홀로 들고 있어. 이제 날 알아보지 못하면 어떡해. 항상 젖어있던
โอ้ย
한쪽
น่ารักอ่ะลูก
않네. 마음속은 계속 비가 그치지 않아. Oh, let me get away. 차마 확인하지 못한 네
ลูกโดเป็นคนที่แรปและมีเสน่ห์มาก
Can I get away? 언젠가는 그쳐갈 테니
นี่ไม่อยากคิดตอนลูกโตเลยอ่ะ
이 감정들마저
โอ้ย แม่ละลาย
너와 또 젖어 있을까?
เราจบแล้วเหรอ กำลังเคลิ้มเลยอะลูก เธออวยลูกได้ไหมอะคือแค่เห็นลูกสองคนอะก็ใจแม่ก็ละลายแล้วว่าลูกที่เหมือนแบบปลุกปั้นมากับมืออะเธอ เพลงรอบนี้อย่างที่น้องๆเคยเกริ่นมาตั้งแต่ตอนที่มีการ V Live อะไรกันแล้ว ที่น้องบอกว่าเพลงรอบนี้มันจะเหมือนมันจะเป็นกึ่งกึ่ง comeback แต่เป็นการ comeback ที่ไม่ใช่เพลงหนักเหมือนตอนเพลงโซไม่ได้มีเต้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพลง feel ว่าฟังสบายๆและยิ่งเมืองไทยตอนช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยเธอ พายุโนอึลกำลังเข้าประเทศไทยมา แล้วถ้าอยู่บนรถแล้วเปิดเพลงนี้ฟังคือแบบเคลิ้มมากโอ้ยเธอมันเข้ากับหน้าฝนบ้านเรามากเพลงลูกเปรียบเหมือนเสมือนเป็นร่มอะที่กันฝนไม่ให้ฝนโดนตัวเราอะเธอโอ้ย
ให้ดูเห็นแค่นี้ก็คือมันดีมากก็ต้องฟังเธอ
ฝากลูกฮันกรโดยอนด้วยนะเธอ แล้วจะบอกว่าน้องจะมีวงแล้วนะ เมื่อน้องจะมีวง ฝากติดตามวงน้องอนาคตด้วยไม่รู้ชื่อวงจะว่าอะไร แต่ฝากฮันกรโดยอนเนี่ยเธอ จากค่ายป๊อกนะถ้าได้ยินชื่อค่ายนี่อย่าเพิ่งหนีกันนะเธอมาฟังก่อนเด็กดีมาก
เด็กดีทุกคนในค่ายฮันกอนโดยอนและ MBK Boy คือดีจริงๆเธอกลับมาฟังลูกก่อน
เพลงไหนเพลงนี้คือต้องฟังเธออยากให้ฟังเธอมันเพลงมันดีจริงๆ แล้วลูกคือมีส่วนในการทำเพลงนี้ด้วย แนะนำจริงต้องฟังเธอ ตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ตามช่องเราแล้วคลิปหน้า เป็นวงไหนมาดูด้วยนะ เป็นวงลูกฉันเดบิวต์ครั้งแรกเหมือนกัน อย่าลืมนะคลิปถัดไปเลยเธอ สวัสดีขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
맘속은 계속 비가 그치지 않아.